นักศึกษา มราชภัฏรำไพพรรณี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ วันนี้มาขอสัมภาษณ์ท่านนายก อบต.บางกะไชยนะคุณจำเริญดีเลิศ เกี่ยวกับโครงการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุของอบต.บางกะไชย อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี โดยมีคำถามดังนี้ครับ อบต.บางกะไชยมีแนวทางอย่างไรในการบริหารโครงการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุให้เป็นไปอย่างทั่วถึงและโปร่งใสครับ
ครับก็ทางอบต.บางกะไชยก็ได้ให้ ผู้นำและก็ พนักงานส่วนที่เกี่ยวข้องได้สำรวจ ประชากรนะครับว่ามี ผู้สูงอายุจำนวนกี่ท่านเพื่อได้รับเบี้ยยังชีพครบถ้วนทุกรายในตำบลบางกะไชยครับ เพื่อความโปร่งใสในการ บริหารงบประมาณครับเพราะว่า ส่วนมากของอบต.บางกะไชยตอนนี้เงินจะเข้าบัญชีแล้วครับไม่ได้มารับ โดยตรงครับไม่ได้รับเป็นเงินสดครับครับผม
ค่ะ ปัจจุบันมีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรในการ จ่ายเบี้ยยังชีพนะคะ เช่นเรื่องงบประมาณหรือการลงทะเบียนผู้สูงอายุไหมคะ
ไม่มีครับเพราะว่าพอทุกทุกทุกปีจะแจ้งจากทางผู้นำแล้วก็ประชาสัมพันธ์เสียงตามสายแล้วก็ เทคโนโลยีระบบดิจิตอลณปัจจุบันนี้นะครับก็ประชาสัมพันธ์ บุตรหลานของผู้สูงอายุก็ได้พาผู้สูงอายุ มาหรือถ้าเดินทางมาได้เองก็จะมาลงทะเบียนกันทุกๆปีนะครับเพื่อรับ เบี้ยยังชีพนะครับของผู้สูงอายุนะครับก็ อุปสรรค และปัญหาไม่มีนะครับเพราะว่าพนักงานเราก็ อำนวยความสะดวก กับผู้สูงอายุแล้วก็ส่วนมากเงินจะเข้าทางบัญชีครับก็ไม่ก็ไม่ส่งผลกระทบครับและไม่สร้างปัญหาครับ ครับ
ค่ะ โครงการนี้ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุในพื้นที่อย่างไรบ้างคะ
ก็
และ
ต่อครับ
และมีข้อเสนอแนะจากผู้สูงอายุบ้างไหมคะ
ก็ประโยชน์ก็ ทำให้ผู้สูงอายุ ได้รับเบี้ยยังชีพของทางรัฐบาลที่อุดหนุนมาเนาะก็ ลดปัญหารายจ่ายของผู้สูงอายุจะได้เงินเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุก็ประโยชน์ก็ได้รับ ลด รายจ่ายนะครับเพราะว่าได้เงินตอบแทนของเบี้ยผู้สูงอายุครับ
อบตมีแนวทางในการพัฒนาโครงการนี้ในอนาคต อย่างไรบ้างครับเช่นการเพิ่มจำนวน เพิ่มบริการอื่นๆให้ผู้สูง
อันนี้ก็ ต้องขึ้นอยู่กับทางรัฐบาลครับเป็นผู้กำหนดนะครับเพราะว่าทางอบต.บางกะไชยไม่ไม่สามารถที่จะเพิ่ม จำนวนเงินได้นะครับก็ต้องเป็นระเบียบและก็นโยบายของทางรัฐบาลครับผมครับ
จะมีการเปิดโอกาสให้ชุมชนหรือหน่วยงานอื่นมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือหรือพัฒนาหรือไม่คะ
อ๋อมีครับเพราะว่าทางอบต.บางกะไชยก็มีอ่าของ อ่า โครงการของสสสที่ทางอบต.บางกะไชย ได้ไปเซ็น เอ็ม โอ ยู อ่ามาเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเพื่อที่จะเอาเงินของสสสโครงการของสสสมา พัฒนา และก็มาสร้าง ทำกิจกรรม กับผู้สูงอายุ ต่อไปนะครับเพราะว่าได้เพิ่งไปเปิดบัญชีมาและเซ็น เอ็ม โอ ยู มา จำนวนเงินที่ได้รับมาจากสสสเนี่ยก็คือจำนวนประมาณ ห้าแสน บาทครับเพื่อที่จะมาทำกิจกรรม เกี่ยวกับผู้สูงอายุต่อไปครับ ส่วนหน่วยงานของเอกชนและต่างๆก็ทางอบต.บางกะไชยก็ รับการสนับสนุนนะครับแต่ยัง ยังไม่ไม่ไม่ดำเนินการครับเพราะว่ายังไม่มีบริษัทใดมาติดต่อครับ
พวกเรานักศึกษาขอขอบคุณท่านมากครับ
ครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ หนูมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีนะคะ อยู่คณะมนุษยศาสตร์สาขาประสาทนศาสตร์ค่ะ หนูชื่อนางสาวยาทิพย์แสงทองนะคะ
จ้า
เดี๋ยวขอเชิญคุณป้าแนะนำตัวหน่อย
นางบุหงาเจริญสุขจ้ะ
ค่ะ
เก้าตำบลบางกะไชย
หนูขออนุญาตถามคำถามนะคะ คุณป้าได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากอบตบางกระชัย ไหมคะ
เออได้จ้าก็ต้องไปขึ้นทะเบียนรับไงเออรับรับเงิน
ค่ะ แล้วขั้นตอนการลงทะเบียนนี่ยุ่งยากไหมคะ
ไม่ไม่ยุ่งยากไม่ยุ่งยาก
ไม่ยุ่งยาก ค่ะ ค่ะ ข้อที่สองนะคะจำนวนเงินที่ได้รับเพียงพอต่อรายจ่าย
เออมันก็มาช่วยได้มั่งแล้วนะช่วยได้ช่วยได้เออ
ค่ะ
ก็ช่วยได้ได้ ป้าเจ็ดสิบกว่าแล้วนะ
ค่ะ
เออ
แล้วคุณป้ามีปัญหาเกี่ยวกับช่องทางการรับเงินเบี้ยยังชีพไหมคะ เช่นต้องเดินทางไกลหรือว่าอย่างไร
ไม่ป้าจะให้ลูกไปกด
อ๋อค่ะ
อยู่ไปกดเอทีเอ็มเออที่ตู้ที่ตู้
เมื่อเช้าไปขอ ครับ
ค่ะ
ป่าป่าครับเมื่อเช้าไปขอสัมภาษณ์นายกมา
ของกรุงไทย
อ๋อ
อ่าไปสัมภาษณ์มาแล้วเรื่องนี้แหละ
แล้วคุณป้าคิดว่าโครงการนี้ช่วยให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นไหมคะ
เราก็ขออนุญาตเขาลงมา หาชาวบ้าน
อืมก็ดีนะถ้าเพิ่มขึ้นยิ่งดี <laughs> ก็เอาได้นะ
ค่ะเพียงพอ
เออพอได้พอได้
แล้วคุณป้า คุณป้ามี ความคิดเห็นหรือข้อเสนอต่ออบตบางกระชัยไหมคะ ที่ในการพัฒนาโครงการของเบี้ยยังชีพ
เอออยากให้เนาะ อยากให้เพิ่มขึ้นนะแหละก็เราก็อยากได้เพิ่มเกินนะเนาะอันนี้อบตองชัยก็จะทำได้เปล่าอ่ะ
สัมภาษณ์นายกมา ที่เทศบาลเมื่อเช้า
เออ
เรามาถามชาวบ้านบ้างว่าว่าว่า
เราก็อยากได้เกินนั่นแหละเนี่ยนะเนาะใครก็อยากให้เกินคนแก่เนาะไม่ค่อยทำอะไรไม่ค่อยได้อ่ะเออ
ชาวบ้านบอกยังไงนายกว่ายังไง นายกว่ายังไง ยากไหมครับ
ค่ะ
เออนี่มันเขาจะให้เราหรือเปล่าเขาจะได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยเออใช่หนูเอ้ยเออ
ค่ะงั้นหนูขออนุญาตจบการสัมภาษณ์นะคะ
จ้าอาจารย์เออเออจ้า
ค่ะ